สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัพขั้น S โดนัทอัคคี โอเคของชิ้นแรกนะครับก็เป็นหมวก S ที่เราต้องไป drop จาก Trial 2 ซึ่ง Trial เนี่ยผมไม่เคยลงเลยนะ อันแรกก็ไม่เคยลง อันใหม่นี้ก็ยังไม่เคยลง เราก็เอาเป็นระดับอันนี้มันปรับระดับใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราปรับแล้วนี่มันจะ drop 100% แต่น่าจะไม่ไหว เดี๋ยวลองแบบอันนี้ก่อน Trial นี้ก็เป็นมารีนฟอร์ดโอ้แต่ทำสวยนะ ตัวที่เราเอามาก็หลักๆเป็นซีก Trial นี้มันธาตุไฟ ก็ต้องเอาธาตุน้ำ ธาตุสีฟ้า มีให้เลือกการ์ด ผมว่าเลือกอันซ้ายดีกว่าอันนี้มัน enemy บวกเลือดไม่เอาเอาอันซ้าย ปึ๊บอ้าวมีบอสออกมาตั้งแต่ wave 5ตีครั้งเดียวไม่ตายละ อัพไปก่อนครับ มัน damage เราจะเบาเหมือนมันจะมีมอนโผล่มาตรงนี้ด้วยว่ะ โอเคเหมือนจะยัง chill อยู่แต่ตอนนี้เหมือนจะเริ่มกระตุก เดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ไอตัวละครก่อน โอเค wave สุดท้ายละขายหมด ไคนูเลือด1,700,000ไม่ได้มีแค่ไคนูนะครับมีคิซารุ แล้วก็คูซัน เอ้ยแต่มอนมันก็มันไม่หลุดนะ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ไคนูมันอยู่ไหนวะ เลือด1,700,000แต่เลือดมันลดอยู่เนี่ย อ๋อมันยืนตรงเนี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ยืนตรงนี้โอ้โหซีกเราก็ตีไม่โดนสิครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรปะ หรือว่าอยู่ๆมันจะลงมาแล้วมันแบบเดินทะลุเข้าไปเลยไหม ถ้าเราไม่รีบฆ่ามันอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเราลองก่อนลงครั้งแรก คิสรุจะตายปะเนี่ย เลือดเหลือ400,000เฮ้ยไปไปมามาไม่ตายเนี่ยเป็นเล่นไป คิสรุเอ้ยตายอยู่ ต่อไปคูซัน ดีนะมันไม่มาพร้อมกันโอเคคูซันตายละ เหลือแต่เจ้าหมอเนี่ย ซีกตีไม่ถึงไง แต่ว่ายังมีพวกหนวดดำโกโจอะไรเราตีอยู่ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเป็นเล่นไป แต่ว่าผมขายซีก็ได้ตัวนี้ เรียบร้อยครับ เราต้องเคลียร์ไอ้นี่ปะ ผมว่าต้องว่ะ เราต้องเคลียร์ไอ้พวกเนี้ย โอ้โหผมลงไป11นาที หมวกโอ้ได้หมวกโอเค โอเคเราหาหมวกเอสครบละ ต่อไปก็เป็นผลปีศาจซึ่งผมก็มีครบแล้วหาจาก Challenge Story 1เราก็เช็ค Challenge นะครับ มันคือ story ไหนนะ story แรก เหมือนตอนนี้จะไม่มีนะ ทุกคนก็ต้องมาเช็ค Challenge ดูนะครับ ของชิ้นต่อไปนะครับ Ghost เดี๋ยวผมว่าไปหานี้ก่อนไหม ลง NPC หนวดดำเนี่ย หนวดดำอยู่ตรงที่ลงอิน เป็นธาตุสีม่วงเราต้องใช้สีส้ม เดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนทีมข้างใน ธาตุสีส้มเหมือนผมจะมีแค่ฟรีเลนปะ ใช่เรามีแค่ฟรีเลน โอเคน่าจะมาทางนี้ทางเดียว โอเคเลือดแค่200,000นะ เป็นดันที่ไม่ได้ตึงอะไรมาก โอเคเก็บผลครบละ เป็นผล Quake เหรอ ต่อไป Ghost อันนี้ก็ลงจาก challenge นะ2ตัวนี้ ผมก็จะแนะนำทุกรอบ สำหรับมือใหม่ไงเผื่อใครเพิ่งเล่น challenge เราก็มาเลือกนะครับเนี่ย แนะนำให้ลง Expert มันจะได้ตัวนี้ Rainbow 3เลย ลง Hard มันได้แค่2แต่ว่าลง Daily เนี่ยเราจะได้100%เลย แต่ว่ามันลงได้วันละ1ครั้งไปผมก็ลงเลย โอเคครับลงเสร็จเราก็ได้ไข่ แล้วก็นี่ได้มา2ตัวเลย ควรจะลงทุกวันนะครับ Daily Challenge เนี่ย จากนั้นเราก็มาดูนะว่า S มันใช้อะไร Blue เฮ้ยอ้าวปกติมันจะใช้ตามธาตุนะ แบบว่าสมมุติว่าฟรีเลนมันสีส้มใช่ปะ นี่ก็ต้องเป็นสีส้ม หนวดดำอย่างเงี้ยสีม่วง ก็ต้องเป็น Purple สีม่วง แต่ S ใช้น้ำใช้ blue มาแปลก แล้วก็มา item นะครับ เราก็หาไข่ที่เรา drop มา ปึ๊บ transform ไป มันจะเป็น10อันแรก1นะครับ ก็ใช้50อัน แล้วก็เลือก blue ปึ๊บโอเคเรียบร้อย ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็ evo ขึ้นไปได้เหมือนกัน นี่นะครับ มันจะเป็น3ตัวแรก1จากนั้นนะครับ อ้าว คิวไม่พอ ลืมเอาไปคิว มัวแต่ไปลงไทเอา เราก็หาลง challenge อะไรเล่นๆไป โอเค เก็บคิวครบเรียบร้อย ไป ปึ๊บ เราก็ไปสุ่ม buff ให้มันสักหน่อย ไป ปึ๊บ แบบนี้มีชื่อว่าอะไร ออสตุย โอ้โหลอง all star เราก็เอาไว้ก่อนนะโอ้มีปีกเขียวด้วย ค่าวางเริ่มต้น 875 ถือว่าถูก เป็นตัวต้นเกมได้ โอเค อัพไป เปลี่ยน skill เป็น Flame Pillar เสาเพลิง โอ้โห แล้วเป็นสีเขียวเพราะว่าใส่ buff ต่อไปเรามาดูไฮเคน ปึ๊บ อ๋อ ก็คือแบบจักรพรรดิเพลิง ต้ม สีเขียวมันสวยเหลือเกิน ก็ไม่มี skill กดนะครับ ตีอยู่ที่ 4,000 แต่ว่าตีเร็วนะ ตีเร็วนี่ถูกใจผมเลย ผมชอบตัวตีเร็วๆ โอเคครับทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับการมาทำ S ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
By Halfo.